ไงก็เลย
ถึงปากป้อนถึงปากกันเลยทีเดียว
ก็ ป้อนถึงปากเลย
ใช่
ไม่มีออเดิร์ฟนะ จานหลักเลยนะ
<laughs> จัดเลยจัด
ไม่มีเลย
จาน
หลักเลย
จานหลักเลย
หลักเลย
สองคนข้างหลังขอโทษคนดูไว้
เฮ้ย คุณโรเซ่มาด้วย
พี่หนุ่มจริงปะเนี่ย
ที่ลงเนี่ยนะ
เอาแล้วหมา
เล่าพล็อตเรื่องคร่าวๆให้ฟังหน่อย มีคนบอก
เล่าความเรื่องให้ฟังหน่อย
เราจะโยนกัน
เล่าเรื่องคร่าวๆ
ใช่ครับ
เล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังหน่อย
ก็จะเป็นเม็ดสีขาวๆนะเวลาหุง
ขอคร่าวๆนะ อ่า
ไม่ใช่ อันนั้นข้าว
ข้าวข้าวอ๋อก็
ข้าว
ใช่
ใช่ก็เวลาถ้าสมมติว่าเป็น
โอ้โห
นินจาเพิ่งเก็ตเหรอ
เขา
นินจาเราต้องโตได้แล้วนะ ให้ทำเราเรื่องคร่าวๆก็คือเรื่องราวของผีแม่มะลิที่อยู่ในเรือนทาสที่ทุกคนจะได้กินประหลาดๆแล้วก็จะแบบว่าทำไมทุกคนถึงจะแบบทำไมถึงทุกคนถึงจะแบบพูดถึงเรื่องนี้มีแม่บุตรได้กลิ่นมะลิสุดท้ายสองคนนี้มาเป็นนักสืบ
กลิ่น อ่
อืม
โคนันมา
า
อันนี้คราวจริงไหม
เป็นนัก
คร่าวปะ
อันนี้เกือบจะจบทั้งเรื่องแล้วนะพี่บู
มียันได้กลิ่นด้วย
ไม่กลิ่น
คือเป็นเรื่องราวของครอบครัวละกัน รักลูกมากๆของแต่ละครอบครัวอยากจะโปรเทคปกป้องลูกๆจนบางทีรักลูกในทางที่ผิด
อุ๊ย
โอ้ย
เอาละใครกันที่จะเป็นคนนั้น
เอาละ
โอ้โห acting
เอาล่ะ
โอ้โห
หน้า
โอ้โหหน้าเขียวเลย
แก้ท้องเสียเขาบอก
แค่ท้องเสีย
เขาเขียนเลยอ่ะ
ไม่บูม
นั่นแหละก็เป็นเรื่องคร่าวๆแม่บุตรก็แบบน่าสงสารแม่ก็เลยแบบต้องออกจากไหแล้วไม่ได้แล้วฉันออกจากไห
ต้องออกจากไหน
ไห ออกจากไหเลยเหรอ
แล้วออกจากไหมาจาก
พุชออกมายังไงพุชอย่างนี้เลยนะ
อุ้ย teaser teaser
มี teaser teaser ว้าย
อ่
ต้องดัน
ใช่
า
โอ่งอย่างนี้ดันไห
อ่า
ออกมานะเพราะว่าเด็กสองคนนี้มาแกล้งลูกฉันฉันไม่ยอมฉันแบบ
โอ้โห
รักลูกสุดๆ
ไม่ยอมรักลูกสุดๆเพราะสองคนนี้เป็นเด็กไม่ดีเด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะอย่างงี้
โดนโป้ง
โดน โดนไป
โดนโป้ง
โป้งเลย
โป้งเหรอ
หูหมา แมว
อะไร
อะไรเอ่ย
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 อุ้ยจะมาแล้ว
จะมาแล้วเหรอบ้า
นี่ทุกคนมาดูเร็วทุกคนมาดูเร็ว
จบโฆษณา ทุกคนเปิดช่อง33รอเราไปดูละคร
ทุกคน
เปิดช่องสามเลย
กันเถอะค่ะเย
ใช่
ครับ
้
เปิดทีวีนะคะหยิบรีโมททุกคนขึ้นมากดปุ่มเปิดทีวีนะคะแล้วก็กดไปค่ะเลข33นะคะแล้วทุกคนก็เจอกับหน้าพวกเรานะคะ
ใช่ แย่
ใช่
ไปดูกันเลย
โย
ได้
โย
แย่
เย
แย่
ดูด้วยดู
กดเลข 33 ไป
ไป ดูเลย
ไปดูกันนะคะ
2 3 3 3
ไปได้แล้ว
34 12
เฮ้ยคณิต
พอกับข้าวเลย
เฮ้
ศาสตร์
พอกับข้าวเลยอ่ะ
ยเฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงดิเป็นไงช็อกช็อกโอ้โหน้ำตาไหลเลย ไหลขึ้นหน้าผาก
3 3 9
หนักกว่า12อีกเยอะ หนักกว่า12อีก
โอ๊ย
ไม่น่าเลย ขอโทษแทนพี่บูมด้วยนะครับทุกคน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้
ใกล้แล้ว
ว
ทุกคนกดเลข33เดี๋ยวนี้เลยนะครับ 33
สับเรา ใช่ค่ะ
พี่ตีอย่าเผลอกดเปลี่ยนช่องนะ
33 ติ๊กติ๊ก
แม
เร็ว
่ ทุกคน
มาเร็ว
ทุ่มครึ่งแล้ว
แต่ทุกคนอาจจะจำนินจาไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นเด็ก
มาแล้ว
จำหนูไม่ได้ด้วย
อยู่ อยู่1 ปีผ่านไป
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โตเป็นหนุ่มเป็นสาวงง
เฮ้ยสีสันมาแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวไปบอกพี่หนุ่มให้เงียบๆให้ไหม
เนี่ย เดี๋ยว เขาเป็นผู้จัดเขาเป็นผู้จัดใจเย็น
พี่หนุ่มอันนี้บ้านเขา
อันนี้บ้านเขาอันนี้บ้านเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปเปิด เราบอกพี่หนุ่มปะเนี่ยสรุปให้บอกนะพี่หนุ่ม
บ้านเขาบ้านเขา
ใครก็ปิดเสียง
บ้านเขาไม่เป็นไร
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นมากจริงๆ
ดูไม่ได้ค่ะพ่อดูอยู่บอกพ่อกด33
ไอ้บอกพ่อบอกแม่เดี๋ยวนี้นะ
ใช่
บอกทุกคนเลย
อุ้ยเขาบอก ในแอปมีคนดู 80,000 คนแล้วจริงปะเนี่ย
โอ้โห
หรือเขารอดูสีสันบันเทิงวะ
เนิร์ด ตื่นเต้นเหมือนกัน
คูโรเซ่
ทุกคนมาดูความสนุกสนานของ
คูโรเซ่เข้าได้ไหมอ่ะ
ทุกคนอย่ามัวแต่ดูไลฟ์ไปดูละครทุกคน
ครอบครัวเราได้นะ
ใช่
อย่ามัวแต่ดูไลฟ์ไปดูละครนะคะ
เปิดเลยนะคะ
เตรียมตัวกันได้แล้ว
นินจาเธอกำลังแปลงร่างเหรอหรือว่าอะไร
นินจานั่งแบบ นินจาแบบ
ก็ตื่นเต้น
ดูได้ทางช่อง3 33หรือถ้าแบบใครดูทีวีไม่ได้กดโหลดแอป3 plus ตอนนี้ยังทันนะคะเข้าไปดูในแอป
ไม่
สามพัสได้
ได้
เสร็จแล้วก็สมัครพรีเมียมไปด้วยครับเพราะว่าดูเรือนทัดย้อนหลังได้ด้วย
เลย
Yes
ย่
คือจริ
แบบ
า
งๆดูย้อนหลังได้ปกติแต่อันนี้คือดูแบบพิเศษดูย้อน
แต่
นี
ใช่
หลังได้ก่อน่ใครเลย
อ่ะเดี๋ยวผู้ที่มีความรู้จะบอกให้
ใช่ อ่า
เชิญค่ะผู้ที่มีความคือถ้าคุณเป็นพรีเมียมเนี่ยนะคุณสามารถดูย้อนหลังได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอตอนเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ไม่มีโฆษณาคั่นค่ะ
หนึ่งสองสาม ครับ
โอ้
นี่
เลอะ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 
เลิศมาก
ถามฉันสิถาม
ไหนขอดูดิมีพรีเมียมยัง
อ่ะสมัครแล้ว
อ่าเฮ้ยเรา
ไว้ดูไว้กอดูกอ
<laughs>
ไว้กอดู เรากอดูบ่อยมาก
ก็ดูตัวเอง
ดูทุกคน
อ่า
สมมติว่ากำลังดูอยู่เนี้ยแล้วเราอยากกอเลยเรากดไอ้แถบบาร์ข้างล่างเรากอได้เลยนะ
เฮ้ยเหรอคะ
ใช่ถ้าเป็นพรีเมียม
อุ้ย
สุด
พลาดตอนไหนสำคัญคือกอได้เลย
อุ้ยเลิศ
เลิศใช่ไหมเลิศสแบนแตนเลยอะ
เลิศแมนแต่ อันนี้ก็เป็นตอนแรก EP แรก คิดว่าอยากทำให้ละครเรื่องนี้แบบทุกคนประทับใจสำหรับตอนแรกกันพวกเราก็ตั้งใจทำงานเนาะ1
เรื่องเรือนทานเนี่ย
ปีอะทุกคนเกือบ1
จริง
ปีเลยนะ
คิดดูสิต้องอยู่กับเด็กพวกนี้1 ปีอะ
ใช่ดูดิหนังพี่บูมหายไปประมาณปีแล้วเนี่ยทุกคนต้องดูนะ
อุ้ยพวกเราน่ารักจะตายพี่ภู โอ้โห
ต้องดูสิ skill การเต้น TikTok ฉันไม่ได้ดีขึ้นเลยทุกคน
ดีไหมดีสิ
ดี
ถือว่าพัฒนา
อาย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยังเบาชาอยู่อะคะ
ได้เปล่าได้เปล่า
ได
นี่แล้วก็
้
MV แค่ไหนก็จะรอเรือนธาตุออกมาแล้วนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ค่ะ ให้ทุกคนไปเตรียมดูละครกัน
โอเค
เนาะ ใช่ปะ
โอเคฝากด้วยนะคะ
พี่คะ
แค่ไหนก็จะรอ
ฝากด้วยนะคะละครเรือนทาสเนาะ
มาแล้วครับใกล้มาแล้ว
พี่โอพี่โอ wrap up เลยเนาะ
ใช่ใช่
ไปดูแล้วนะ
โอเค
ไปดูละครก่อนนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ช่องสาม
บ๊ายบ
ย
นะ ช่องสามเด้อบ๊ายบาย
าย
พี่บูมน่ารักอ่ะ
โอเค